รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเรายังคงมีนัดกันที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับในการที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราและยังเอาไว้เป็นช่องทางในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับดังนั้นเรียนเชิญครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับส่วน 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับผมรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนเลยครับธนาคารออมสินครับน่าชื่นชมมากๆธนาคารออมสินออกมาตรการบรรเทาเหตุน้ำท่วมภาคใต้โดยธนาคารออมสินร่วมบรรเทาทุกข์ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม10จังหวัดภาคใต้โดยให้กู้ฉุกเฉินตามความจำเป็นในวงเงิน 50,000 บาทเพื่อนำไปบรรเทาปัญหาจากเหตุน้ำท่วมหมุนเวียนในอาชีพหรือเป็นเงินทุนค้าขายผ่อนชำระ5ปีปีแรกไม่คิดดอกเบี้ยปีที่ 2-5 คิดดอกเบี้ย 1% ต่อเดือนเลือกใช้บุคคลหลักทรัพย์หรือบสย.ค้ำประกันก็ได้พร้อมให้พักชำระหนี้เงินต้นได้ไม่เกิน 2-3 ปียื่นได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2560 นะครับโดยคุณชาติชายพยุหานาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้พูดถึงเรื่องเหตุภัยพิบัติน้ำท่วมพื้นที่ภาคใต้ของไทยที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันในหลายจังหวัดก็ได้สร้างความเสียหายและก็ส่งผลกระทบต่อลูกค้าและประชาชนทั่วไปธนาคารออมสินจึงได้มีมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนนอกเหนือจากได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายของลูกค้าและออกเยี่ยมเยียนประชาชนและลูกค้าในพื้นที่พร้อมยังนำถุงยางชีพออกมาแจกจ่ายโดยธนาคารออมสินยังได้ออกมาตรการด้านสินเชื่อใช้จ่ายตามความจำเป็นภายใต้เงื่อนไขผ่อนปรนเพื่อบรรเทาภาระและช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นกรณีเร่งด่วนก็คือสินเชื่อประชารัฐเพื่อประชาชนโดยให้สิทธิ์กู้ตามความจำเป็น ในวงเงินครอบครัวละไม่เกิน 50,000 บาท ระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน 5 ปี โดยไม่คิดดอกเบี้ยใน 1 ปีแรก นอกจากนั้นปีที่ 2 ถึงปีที่ 5 คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน โดยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาที่อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยต้องทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2560 นะครับ ท่านที่มีญาติพี่น้องอยู่ที่ 10 จังหวัดภาคใต้ที่เจอน้ำท่วมนะครับ ช่วยกระจายข่าวด้วยว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของธนาคารออมสิน Call Center 1115 1115 ก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนอกจากนั้นครับงานวันเด็กปีนี้ธนาคารออมสินขอเชิญร่วมงานวันเด็กแห่งชาติปี 2560 ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคมนี้ณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ภายใต้แนวคิดเด็กไทยก้าวตามรอยพ่อหลวงที่ได้น้อมนำพระราชอัจฉริยภาพปรัชญาและพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาจัดเป็นกิจกรรมให้น้องๆได้เรียนรู้และฝึกการปฏิบัติจริงตามแนวทางของพระองค์ท่านพร้อมเชิญชวนเด็กๆออมเงินตั้งแต่100 บาทขึ้นไปรับของที่ระลึกกระปุกรถออมสินจำนวน1ใบต่อ1บัญชีของมีจำนวนจำกัดนะครับได้ที่ทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GSB Call Center 1115 หรือ www.gsb.or.th นะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับเดี๋ยวไปดูแนวโน้มตลาดหุ้นไทยกลยุทธ์และหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันเซีย ไซรัสผมเชิญคุณณัฐพลคำถาเครือหรือคุณอ้วนผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย ไซรัสให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณอ้วนครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ดัชนีขึ้นไปแต่ 1,580 จุดได้ตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วนะตกลงนี่เป็นสัญญาณดีหรือเปล่าหรือว่าไปแตะๆเล่นๆให้ดีใจแค่นั้นเองครับ
ครับผม ในแง่ของสัญญาณเนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจังหวะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมีถอยลงมาในช่วงท้ายตลาดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าการเปิดบวกขึ้นมาเนี่ยช่วยลบภาพลบที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายตลาดเมื่อวานไปได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของอานิสงส์จากในแง่ของตลาดเอเชียด้วยนะครับ
ครับ
ที่ส่วนใหญ่ก็เปิดกระโดดขึ้นกันหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องไปวัดกันที่จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ในรอบสั้นของตัว SET Index เองเนี่ยจะมีแนวต้านอยู่แถวบริเวณ 1,583 1,585 จุด ถ้าเกิดว่ายังผ่านตรงนั้นขึ้นไปไม่ได้เนี่ยจังหวะการดีดตัวขึ้นมาก็ยังเป็นลักษณะของการขึ้นแคบๆอยู่นะครับคืออาจจะมีจังหวะของการเหวี่ยงตัวลงมาได้เหมือนกัน
ครับ เพราะฉะนั้นกรอบแนวต้านด้านบนสำคัญซึ่งถ้าจะดีเนี่ยควรจะทะลุผ่านให้ได้ก็คือ1583กับ1585นะครับ
ใช่ครับ
ทะลุผ่านไปได้และควรจะยืนได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนั้นจะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าป้ายต่อไปก็น่าจะเป็น 1,600 จุดนะครับ
ครับผม
ทีนี้หวนกลับมาดูแนวรับด้านล่างในรอบนี้แหละครับ
แนวรับด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าอิงจากภาพเมื่อวานนะครับพี่ยุทธเราจะเห็นได้ว่าจังหวะของการลงทดสอบเนี่ยแถวบริเวณ 1,570 จุดเนี่ยจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างแน่นเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยให้แนวนั้นไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุด 1,570 จุดลงไปเนี่ยพลาดพลั้งไปอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะมีแนวรับอยู่แถวบริเวณ 1,560 1,563 จุด
อืม ครับ
นะครับคิดว่าดาวไซด์รอบนี้เนี่ยยังไม่น่าจะเปิดกว้างมากนัก
นะอันนี้เป็นกรอบเฉพาะวันนี้หรือว่ากรอบคลุมทั้งสัปดาห์เลยครับ
คงเป็นกรอบแคบๆวันนี้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุมทั้งสัปดาห์เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะไม่ได้ต่างจากตรงนี้มากนักนะครับ
ครับ อืม
อย่างแนวรับเนี่ยถ้าเกิดว่ามองลึกๆไปก็คือ 1,559 จุดส่วนแนวต้านเนี่ยก็อิงไว้ที่ระดับเดียวกันนะครับก็คือ 1,583 1,585 ครับ
ครับนะนี่เป็นกรอบที่อาจจะคลุมทั้งวันนี้และก็ทั้งสัปดาห์ได้ด้วยนะครับ
ครับผม
กรอบแนวต้านด้านบน 1,583 ถึง 1,585 จุด
ครับ
ส่วนกรอบแนวรับด้านล่างอาจจะเห็นลงไปแถวๆ 1,570 ถ้าหลุดเนี่ยก็อาจจะลงไปตั้งหลักแถวๆ 1,560 จุดนะครับ
ครับ
เห็นว่าโอกาสที่จะลงเนี่ยอาจจะมีน้อยหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมขอย้อนไปเมื่อคืนก่อนได้ไหมครับ
ครับ
เมื่อคืนว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็แถลงหลายเรื่องนะ
ครับ
และแน่นอนนะครับก็ถึงลูกถึงคนเหมือนกัน
ครับ
ตกลงเนี่ยทรัมป์เมื่อคืนพูดถึงนโยบายเศรษฐกิจชัดเจนแค่ไหนครับ
ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับดูเหมือนว่าจะไปแตะในเรื่องของประเด็นความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่คนกลัวกันซะมากกว่านะครับเพราะว่า
ของตัวเขาเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ในการขึ้นดำรงตำแหน่ง
ครับเพราะว่าเขาเป็นประธานาธิบดีที่มาจากการทำธุรกิจมาก่อน
เป็นนักธุรกิจ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆประเทศก็เคยมีปัญหาเหมือนกันนะครับเขาก็เลยต้องการที่จะปิดความเสี่ยงของเขาเองเนี่ยในด้านนี้นะครับว่า
ครับ อืม
อาจจะไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์เกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องถัดไปก็คงจะเป็นเรื่องของเป็นสไตล์เดิมของเขาอยู่แล้วนะครับที่
อืม
ต้องการจะอเมริกันมาก่อนอันนี้คือ concept เขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเน้นการจ้างงานภายในประเทศนะครับแล้วก็สนับสนุนเรื่องของการลงทุนในประเทศเนี่ย
ครับ อืม
อันนี้เป็นเรื่องอันดับหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทำแต่ด้วยความที่นโยบายที่ออกมาหรือว่าคำพูดเมื่อคืนเนี่ยนะครับจริงๆก็ยังไม่ใช่นโยบายซะทีเดียวนะครับเป็นคำพูดเนี่ยดูเหมือนว่าจะคล้ายคลึงกับรอบก่อนๆนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แตะเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรม
ครับ อืม เอ๊ะพอไม่ได้แตะนโยบายเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมมากนักสำหรับการพูดเมื่อคืนเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ตลาดผิดหวังไหม
ผมว่าผิดหวังเล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม
ในช่วงแรกที่ทางโดนัลด์ทรัมป์พูดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐเองก็มีการปรับตัวลงมา
ครับ
แต่ด้วยความที่ทุกคนเองก็ยังมีความหวังนะครับแล้วก็ในเชิงของที่เขาพูดออกมาเรื่องของอเมริกันมาก่อนผมคิดว่าอันนี้สำคัญ
อืม
นะครับว่าจะเกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นเนี่ยสุดท้ายเราก็เลยทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกได้แต่ว่า
ครับ อา
ผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาพี่ยุทธน่าสนใจก็คือเรื่องของค่าเงิน
ค่าเงินอย่าบอกว่าดอลลาร์กลับมาอ่อนแล้วครับ
ครับ ใช่ครับ
<chuckles>
ดอลลาร์เนี่ยอาจจะดูตอบรับเชิงลบนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าดอลลาร์เองก็ขึ้นไปเนี่ยรับเรื่องของนโยบายของทรัมป์ไปเยอะนะครับ
ครับ ใช่มันก็ขึ้นมาเยอะแล้วล่ะก่อนหน้านี้อะ
ครับ ใช่ครับแล้วเรื่องของนโยบายของทรัมป์เนี่ยถูกตลาดคาดหมายกันเยอะมากเลยว่าจะเกิดเงินเฟ้อขึ้นตามมาในอเมริกา
แต่เมื่อคืนกลับทำให้ดอลลาร์อ่อน
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับพอดอลลาร์อ่อนแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเอเชียดูเหมือนจะคึกคักขึ้นมาได้
ครับ คือพอดอลลาร์อ่อนเนี่ยกลับเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นในเอเชียใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
คือย้อนไปนิดเดียวนะ
ครับ
ทรัมป์พูดเมื่อคืนเนี่ยผมว่าเป็นสไตล์ที่หลายคนเริ่มคุ้นชินบ้างแล้วล่ะ
ครับ
การขู่การแบบทำสีหน้าท่าทางเอาจริงเอาจัง
ครับ
โดยเฉพาะการขู่บริษัทที่ทำธุรกิจในสหรัฐแล้วก็จะมีการย้ายฐานการผลิตไปยังต่างประเทศ
ครับ
ไม่ยอมสร้างงานให้คนสหรัฐเนี่ยเมื่อคืนทรัมป์ขู่หนักเลยอะ
<laughs>
บอกเตรียมตัวให้ดีพวกที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากสหรัฐไปที่อื่นเนี่ย
ครับ
เตรียมตัวให้ดีกำแพงภาษีที่แพงเนี่ยรอจัดการคุณอยู่นะ แล้วก็ชม Ford Motor
ใช่ฮะ ฮะ
ชม Fiat Chrysler ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็หวังว่าเดี๋ยว General Motors จะทำตามด้วยนะครับส่วนคนที่ทรัมป์ไม่ได้เอ่ยชื่ออาจจะหนาวเลย
โตโยต้าเพิ่งโดนไปก่อนหน้านั้นนะ
ถ้าเจอคำขู่เมื่อคืนนะครับ
ครับ
เอาละครับนี่เป็นควันหลงซึ่งต้องตามดูต่อนะครับ
ครับ
แล้วก็ทรัมป์จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการก็ 20 มกราคมนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับจากประเด็นของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อคืนขยับไปดูราคาน้ำมันราคาน้ำมันตกมาหลายวันเมื่อคืนฟื้นบ้างหรือยังครับ
เริ่มมานะครับถือว่าเป็นการฟื้นครั้งแรกในรอบ3วันทำการนะครับก็ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยประมาณสักเกือบ 3%
ครับ
นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถูกกดดันนะครับหลังจากที่ร่วมมือกันนะครับทั้งในและนอกโอเปกว่าจะลดกำลังการผลิตแต่คราวนี้เนี่ยก็มีบางประเทศที่กลายเป็นผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่อย่างเช่นอิรักอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
แต่เมื่อคืนเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียนะครับก็รายงานออกมาว่าพร้อมที่จะปรับลดกำลังการผลิตแล้ว
อืม
นะครับจากที่ตกลงกันอันนี้เริ่มเป็นประเทศแรกเลยที่จะทำตามแล้วก็
ครับ
ซาอุก็ต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มโอเปกเขา
ใช่ ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับเรื่องของการปรับลดกำลังการผลิตลงมา
ราคาน้ำมันเมื่อคืนก็เลยเด้งขึ้นมา
ก็เด้งขึ้นมาใช่ครับ
เด้งขึ้นมาสักประมาณสัก 3% ได้ไหมครับ
ได้ครับในระดับนั้นครับ
นะครับเอาละแล้วเรื่องฟันโฟล่ะตกลงฟันโฟเนี่ยยังมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องไหมเห็นมีแผ่วบ้างเป็นบางช่วงใช่ไหมฮะทิศทางแนวโน้มฟันโฟสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราจะเป็นยังไงครับ
ครับผมก็ดูแล้วเนี่ยยังมีทิศทางเป็นบวกอยู่นะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยต่างชาติซื้อสุทธิในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยหมื่นล้าน
อืม
บวกปีที่แล้วทั้งปีเนี่ย70,000 ล้าน
ครับ
ปีนี้เนี่ยเปิดมาแค่แป๊บเดียวซื้อไป1 ใน 7แล้วนะ
อืม
ก็ถือว่าคงเห็นอะไรบางอย่างอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มแต่ว่าในส่วนของฟิวเจอร์ที่เราดูประกอบกันเนี่ยปีที่แล้ว
ครับ
long ไปทั้งหมด long ก็คือซื้อนะครับ
อืม
200,000 สัญญาคิดเป็นมูลค่าประมาณ 40,000 ล้าน
ครับ
ปีนี้เนี่ยก็ long สะสมเข้ามาอีกประมาณสักหมื่นสัญญาคิดเป็นมูลค่าก็ตกประมาณสัก 2,000 ล้าน
ครับ
ก็ไม่เบาเหมือนกันในส่วนของฟิวเจอร์ผมก็คิดว่าในแง่ของมุมมองต่างชาติเนี่ยก็ถือว่าคงมองดีกับบ้านเราค่อนข้างที่จะมากนะครับสำหรับปีนี้ก็เลยซื้อกันดักกันเข้ามาก่อนถึงแม้ว่า
อืม อืม ครับ อา
ในแง่ของ flow ที่เข้ามาเราดูว่าอาจจะเป็นเรื่องของกระแสเงินระยะสั้นก็ตามนะครับ
กลยุทธ์การลงทุนจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับช่วงนี้เนี่ยต้องงัดเอากลยุทธ์ไหนมาใช้ดีครับสำหรับรายย่อยบ้านเรา
ในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับมองไปที่ระยะสั้นแล้วกันผมคิดว่าในตัวของตลาดเองเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควร upside เมื่อเทียบกับดัชนีเป้าหมายที่ 1,650 เนี่ยก็เหลือน้อยลงแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเก็งกำไรเนี่ยก็เลือกตัวหน่อยส่วนถ้าเกิดจะซื้อลงทุนระยะกลางหน่อยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะรอจังหวะของการพักฐานของตลาดก่อน
นี่สิปัญหาไงปัญหาคือมันยังไม่พักมาให้ซื้อสักทีไง
ครับ มันยังไม่พัก
<laughs> คนที่จะรอซื้อต้นปีที่บอกว่าโอ้จะมีแรงขายจาก
ครับ
LTF แล้วหุ้นมันจะลงมา
ฮะ ฮะ
แล้วก็รอช้อนซื้อในช่วงนั้นเนี่ยเงื้อง่าราคาแพงมาหลายรอบแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้ซื้อสักทีเลย
ใช่ครับ
<laughs> ทำไงดี
เนี่ยคือข้อสังเกตที่เราคุยกันว่าปลายปีใช่ไหมครับพี่ยุทธว่าเอ๊ะตกลงแล้วจะลงหรือเปล่าที่คิดว่าจะลงเนี่ยนะครับ
ใช่
แต่ด้วยความที่การปรับขึ้นต้องบอกว่ารอบหลังๆเนี่ยเราเริ่มเห็นแรงขายหนักขึ้นเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ย่อเยอะแหละนะครับอาจจะย่อมาแค่แนวรับแต่ว่า
ครับ
ดีกว่าที่จะไปซื้อไล่ราคาในช่วงนี้ขอให้ย่อสักนิดนึง
ให้ใจเย็นต่อไป
ครับผม
ให้เงื้อไปก่อน
ใช่ฮะ
<laughs> นะครับเอาละมาดูหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสขอไม่เยอะขอไม่เกิน2เหมือนเดิมครับ
ครับผมตัวแรกก็เป็นตัว TACC ครับ
บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชนหรือว่า TACC นะครับ
ครับ
ชอบ TACC ตรงไหนครับ
ครับพอดีตัวนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ของเรามีการปรับประมาณการขึ้นด้วยเพราะว่าเขามีการเพิ่มสินค้าใหม่เข้ามาคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาทำไอ้ตัวตู้โถกดในเซเว่นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่มขายโดนัทเข้ามาก็เปรี้ยงป้างไปทีหนึ่งคราวนี้เนี่ยเพิ่มสินค้าใหม่ที่ชื่อว่า Jump Start
Jump Start คืออะไรครับ
ครับ Jump Start เนี่ยก็คือเป็นน้ำตัวใหม่ของเขา
อ๋อเป็นเครื่องดื่มตัวใหม่
นะฮะ ใช่ครับก็น่าจะเพิ่มสีสันให้กับตัว Product Line เขาด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะช่วยเพิ่มกำไรด้วยนะครับเพราะว่าสินค้าพวกนี้เองเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้ขายแต่ในประเทศไทยอย่างเดียว
ใช่ใช่
นะครับ
เพราะก่อนหน้านี้เขารุกไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆมาแล้วตั้งหลายยี่ห้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเมื่อพูดถึง TACC บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชนก็ให้นึกภาพ 7-Eleven คู่ๆกันไปด้วย
ใช่ครับ
เพราะเขาเป็นพันธมิตรสำคัญและแนบแน่นมากๆกับทาง 7-Eleven นะครับ
ครับ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสซื้อถือหรือขายหุ้นของ TACC ครับ
แนะนำซื้อครับ
แนะนำซื้อ TAC Consumer จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายปรับขึ้นจากเดิมเท่าไหร่ปรับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับ
ปรับขึ้นจากเดิมนะครับเดิมเนี่ยเราให้ไว้ที่ 9.70 บาท
ครับ
นะครับราคาใหม่คือ 11.50 บาทครับ
โอ้โหขยับขึ้นมาจาก9บาท70สตางค์ขยับราคาเป้าหมายขึ้นมาเป็น11บาท50สตางค์นะครับ
ครับ ครับผม
11บาท50สตางค์คือราคาเป้าหมายนะครับ
ครับ
และทยอยเก็บ TACC ได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
แนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ 9.65 บาทถึง 9.70 บาทครับ
9บาท65 ถึง9บาท70นะครับ
ครับ ครับ
ทยอยเก็บได้สำหรับ TACC
ครับ
หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ
ครับ
แล้วสัปดาห์นี้จะมีประเภทหุ้น turnaround มาฝากกันด้วยไหมครับ
ก็ พลาดไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นที่หลายๆคนมองข้ามเนี่ยเราก็จะชอบไปขุดคุ้ยกลับเข้ามา
ชอบหุ้นที่คนมองข้าม
ใช่ครับ บางตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าในแง่ของผลประกอบการช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ดี
ครับ
นะครับ แล้วอาจจะทำให้นักลงทุนผิดหวังเลยไม่ได้มองเขาไปนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยก็ไปหยิบยกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักกันดี เพราะว่าอยู่ในตลาดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับ ก็คือตัว IT City
IT City นี่นานมากเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโหผมเคยคุยตอนเขาเข้าตลาดเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะ
ใช่ครับพี่ยุทธ
ใช่ไหมแล้วก็หลังๆก็ดูข่าวเงียบๆไปอ่ะ
ครับ
เห็นมีทำสงครามราคาอยู่ช่วงหนึ่งกับคู่แข่งในตลาดอ่ะ
ครับ
คือเงียบๆอยู่เดี๋ยวนะอ้วนกำลังจะบอกว่า
ครับ
IT หรือว่า IT City จำกัดมหาชน
ฮะ
กำลังจะเป็นหุ้น turnaround เหรอครับ
ครับ
story เป็นยังไง
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับพี่ยุทธในปี 2013 2014 2015 เนี่ย อันเนี้ยโอ้โห ตลาดนี่สู้รบปรบมือกันหนักมาก ในแง่ของการขายคอมพิวเตอร์เนี่ย จนทำให้กำไรของเขาเนี่ยในปี 2014 2015 ลดลงจนขาดทุนเลย
เขาเล่นสงครามราคากันเนี่ย
ครับ
สำหรับสินค้า IT ใช่ไหม
ฮะสงครามราคาไม่พอแล้วมาเจอเรื่องของกำลังซื้อที่ชะลอตัวด้วย
อืม
อันนี้หนักเลย
ครับ
คราวนี้เนี่ยด้วยความที่ IT City ต้องบอกว่าคนที่เคยเข้าไปคงจะรู้ดี สมัยก่อนเข้าไปแอร์จะเย็นมาก เพราะว่า
<laughs>
สาขาเขาใหญ่มาก
ครับ
นะครับ ใหญ่จนแบบรู้สึกว่าคนดูจะหลงเหลง
อา
โล่งสบายมากเลย
ครับ
นะคราวนี้ทำยังไงดีในเมื่อยอดขายดูเหมือนว่าจะทรงหรือไม่ก็ทรุดตัวลงนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ดีก็รัดเข็มขัดเลยครับ
ครับ
จากสาขาที่เคยเปิดแบบ 200-300 ตารางเมตร หั่นครึ่งหนึ่งไปเลย
อืม
ใช้พื้นที่กันใหม่ 50-100 ตารางเมตรก็พอ
ครับ
อันนี้อันที่ 1 เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจะลดลง
อืม
นะครับ อันที่ 2 ก็คือสินค้าที่ขายแล้ว margin ดีๆเนี่ยเขายังไม่ได้โฟกัสในช่วงนั้น
ครับ
เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งคอมพิวเตอร์เขาก็มุ่งขายแต่คอมพิวเตอร์
อืม
ปรากฏว่าขายสมาร์ทโฟนเนี่ยกำไรดีกว่าอีก
ตอนนี้หันกลับมาขายสมาร์ทโฟน
ถูกต้อง แล้วก็เปิด shop ใหม่นะครับ ภายใต้ชื่อว่า IT City Mobile
IT City Mobile
เนี่ยแหละครับกำลังจะเข้ามารุกตลาดสมาร์ทโฟน
ครับ อืม
ถามว่า โอ้โห แล้วจะสู้ mobile operator ได้ไหมล่ะ
เออ
นะครับเขาแข่งขันกันดุเดือดมากเลย
ครับ
แน่นอนว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูโมเดลธุรกิจของหลาย ๆ บริษัท ผมยกตัวอย่างอย่าง Com7 เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเราไปดูงบการเงินจะเห็นเลยว่าอยู่ได้ด้วยสมาร์ทโฟนเป็นหลัก
ครับ
หรือแม้แต่ Synnex ที่ทำธุรกิจขายไอทีเหมือนกันก็อยู่ได้ด้วยสมาร์ทโฟนก็คือหัวเว่ย
ครับ
นะครับ แน่นอนว่า IT City หันกลับมาผมว่าพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามี channel เยอะมากคือประมาณ
อืม
104 สาขาเนี่ย
ครับ
mobile operator ต้องตามจีบแน่นอน
อืม ครับนี่คือ story ที่ว่าทำไมตัวของ IT City กำลังจะกลับมาเป็นหุ้น turnaround นะครับ
ครับ
recommend อย่างเป็นทางการจากทาง Financial Cyrus ซื้อถือหรือขายหุ้นของ IT City ครับ
ครับ แนะนำซื้อครับ
ราคาเป้าหมายครับ
ราคาเป้าหมาย 4.70 บาทครับ
ราคาเป้าหมาย4บาท70 สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
recommend ซื้อ IT City ที่ราคาเป้าหมาย4บาท70 สตางค์นะครับ
ครับ
และทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
แนวรับเนี่ย3.36 บาทถึง3.40 บาทครับ
3บาท36ถึง3บาท40 สตางค์ทยอยเก็บได้
ใช่ครับ
สำหรับ IT City ในฐานะหุ้น turnaround นะครับ
ครับ
เอาละครับนี่เป็น2หุ้นเด่นจากทาง Financial Cyrus ประจำสัปดาห์นี้ก็คือ TACC ราคาเป้าหมาย 11 บาท 50 สตางค์
ครับ
ทยอยเก็บได้แถวๆ9บาท 65 สตางค์และ IT City จำกัดมหาชนนะครับราคาเป้าหมาย4บาท 70 สตางค์ทยอยเก็บได้แถวๆ3บาท 40 3บาท 36 สตางค์นะครับ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมจะฝากไปยังผู้ลงทุนรายย่อยบ้านเราทิ้งท้ายเชิญครับ
ครับผมก็ในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับเพราะว่ามีบางคนบอกว่าอู้ตลาดหุ้นขึ้นเยอะมากเลยแต่ว่าหุ้นในพอร์ตไม่ค่อยมีกำไร
เออ
นะครับเพราะว่าหุ้นที่ขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเป้าของการซื้อของไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือว่านักลงทุนต่างชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของจังหวะการลงทุนบางคนก็เริ่มที่จะขยับแล้วนะครับว่าเอ๊ะจะซื้อตามเขาเลยดีไหมในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่ายังรอได้นะครับเรายังมองดัชนีเนี่ยน่าจะรอได้คือถึงแม้ว่าจะลงอาจจะไม่เยอะ5จุด10จุดแต่ผมคิดว่าอย่างที่บอกข้างต้นว่าดีกว่าที่ซื้อไล่ราคานะครับเพราะในทางเทคนิคถือว่าเริ่มตึงเป้าก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากจุดรับที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนี่ยอาจจะไม่ถึง
อืม อืม ครับ ครับ
1,550 จุด
ครับ
นะครับแต่บริเวณ 1,560 1,565 จุดตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่
อืม ครับเพราะถ้าหวังว่าจะย่อลงมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยหน่อยนะครับ
นะครับ น้อยหน่อยครับ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือให้รอได้
ครับ
รอจังหวะย่อนะฮะเหมือนซื้อของแล้วได้ต่อราคาบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ดีกว่าไปไล่ราคานะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณอ้วนครับ
ยินดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณอ้วนคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับมาคุยมาให้ความรู้แล้วฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้กับเราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น TACC ในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ IT City ในฐานะหุ้น turnaround ไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com